สวัสดีค่ะทุกคน เอ แอม Thai Channel ค่ะ วันนี้กลับมาแล้วนะเพื่อนๆสำหรับเมนูลดน้ำหนัก อี พี ที่สิบ ค่ะ วันนี้เราจะทำแกงเห็ด ห้า อย่างนะคะ แกงเห็ด ห้า อย่างเนี้ยนะ อย่างแรกที่เราจะใช้ก็คือ เห็ดนางรมนะคะ เห็ดเข็มทอง เห็ดแชมปิญอง เห็ดออรินจิ แล้วก็เห็ดฟางค่ะ โดยที่วันนี้นะคะเราก็จะใช้น้ำใบยะนางแบบกระป๋องนะคะ เพื่อความสะดวกในการทำแกงนะคะ แล้วก็โดยส่วนตัวชอบซุกินี่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ซุกินี่ลงไปในแกงเห็ดด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันค่ะ เพราะว่าเห็ดอ่ะมันจะมีแต่สีขาวๆเนาะ พอมีซุกินี่ลงไปด้วย มันก็จะทำให้สีสวยขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมเห็ดกันก่อนนะคะ โดยเห็ดชนิดแรกที่ใช้ในวันนี้ก็คือเห็ดเข็มทองค่ะ เห็ดเข็มทองนะคะ จะมีประโยชน์ในการช่วยดักจับไขมันส่วนเกินในเลือดนะคะ จึงช่วยลดน้ำหนักได้ค่ะ แล้วก็ทำให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้น นอกจากนี้นะคะยังช่วยบำรุงผิวพรรณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากผิวสวย อย่าลืมทานเห็ดเข็มทองกันนะคะ เห็ดตัวต่อไปนะคะก็คือเห็ดออรินจิ หรือเห็ดนางรมหลวงค่ะ ซึ่งเห็ดออรินจิเนี่ยนะคะก็จะมีส่วนช่วยในการต้านมะเร็ง ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ลดความดันโลหิต มีคุณค่าทางโภชนาการคล้ายๆกับเนื้อสัตว์เลยค่ะ จึงสามารถใช้แทนเนื้อสัตว์ได้เลยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีช่วงหนึ่งอะที่เห็ดออรินจิเนี่ยบูมมากๆเลยนะคะ เขาก็นิยมเอาไปยำเนาะ แล้วก็เอาไปย่างจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยเหมือนกับเราทานปลาหมึกย่างเลยค่ะ สำหรับเห็ดตัวที่สามนะคะก็คือเห็ดนางฟ้าค่ะ เห็ดนางฟ้าหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดนะคะ เป็นเห็ดที่มีประโยชน์มากๆเลย มีส่วนช่วยในการบำรุงกระเพาะอาหารค่ะ ช่วยให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้น แล้วก็บรรเทาอาการเป็นตะคริวนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นตะคริวบ่อยๆ หันมาทานเห็ดนางฟ้านะคะ ช่วยได้เลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับเห็ดตัวที่สี่นะคะ ก็คือเห็ดแชมปิญองค่ะ เห็ดแชมปิญองเนี่ยนะคะ มีส่วนในการต้านมะเร็งเต้านมค่ะ แล้วก็ช่วยในการ ต้านเชื้อไวรัสด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลค่ะ ตัวเห็ดแชมปิญองเนี่ยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าในหลายๆ เอ่อ อาหารเสริมนะ จะนำเห็ดแชมปิญองเนี่ยไปเป็นส่วนประกอบค่ะ เพราะว่ามีคุณสมบัติที่ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆในส่วนของซูกินี่ที่เป็นตัวแถมในวันนี้นะคะ เอกก็จะหั่นเป็นชิ้นขนาดพอคำนะคะ ส่วนเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าซูกินี่มีประโยชน์อะไร ลองย้อนกลับไปดูคลิปกันก่อนหน้านี้ได้นะคะ เห็ดตัวสุดท้ายที่เราใช้ในวันนี้ก็คือเห็ดฟางนะคะ เราจะใช้เป็นเห็ดฟางกระป๋องค่ะเพื่อนๆ คุณสมบัติของเขาก็จะมีรสหวานเย็นนะคะ ช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงตับแก้ร้อนใน ช่วยยับยั้งและชะลอการเกิดขึ้นของเซลล์มะเร็งได้ด้วยค่ะ และเราก็จะใช้น้ำใบยะนางนะคะ มาช่วยทำให้น้ำแกงของเรามีสีสันที่สวยงามมากขึ้นค่ะ สำหรับบางคนที่ไม่ชอบเอ่อแกงที่มีสีเข้มๆดำๆนะคะ ก็ไม่ต้องใช้ใบยะนางก็ได้ค่ะ โดยใบยะนางเนี่ยนะคะ ก็จะมีวิตามิน เอ และ ซี สูงนะ เพื่อนๆ ช่วยบำรุงสายตา บำรุงฟัน มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงผิวพรรณด้วย แล้วก็ช่วยป้องกันมะเร็งได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตั้งหม้อทำแกงเห็ดสักห้าอย่างของเราในวันนี้นะคะ โดยที่เอกจะเติมน้ำเพิ่มเอ่อลงไปนะคะ เพื่อลดความเข้มข้นของน้ำใบยะนางค่ะ พอเราใส่น้ำลงไปในหม้อแล้วนะคะ ก็เปิดไฟแล้วก็ตั้งหม้อรอให้เดือดเลยนะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเติมพริกแห้งลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความเผ็ดลงไปนิดนึงนะ แล้วก็เติมกระชายทุบค่ะ สำหรับการปรุงรสในวันนี้นะคะ เอกก็จะใช้น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จตาแซ่บเวอร์นะคะ ซึ่งเป็นน้ำปลาร้าที่มีขายในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ตัวน้ำปลาร้าตัวนี้ใช้ได้ทั้งทำแกงแล้วก็ตำส้มตำนะคะ ก็ทดลองแล้วรสชาติก็โอเคนะเพื่อนๆ หลังจากที่ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วนะคะ ตัวที่จะขาดไม่ได้ในการทำแกงในวันนี้ของเอเลยก็คือรสดีแกงเลียงค่ะ ตัวรสดีแกงเลียงเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มรสชาติของอาหารให้มีความอร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะพอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะนำเห็ดทั้งหมดนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวว่าเห็ดมันจะเยอะเกินไปนะคะ พอถึงเวลาที่เขาสุกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเขาก็จะลดปริมาณลงเองค่ะ ตอนนี้อาจจะดูบวมๆเต็มหม้อหน่อยนะ แต่พอสุกแล้วมันก็จะพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะทิ้งแกงไว้นะคะ จนเดือดนะคะ หลังจากที่แกงเดือดแล้ว แล้วก็เห็ดแล้วก็ผักของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราก็จะใส่ใบแมงลักลงไปค่ะเพื่อนๆ แค่นี้นะคะ แกงเห็ดของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สำหรับคนที่ชอบให้น้ำข้นๆนะคะ สามารถใส่ข้าวเบื่อหรือว่าใส่เป็นแป้งข้าวเหนียวละลายน้ำลงไปก็ได้นะคะ แต่วันนี้เอ็มไม่ได้ใส่นะคะ เพื่อนๆ เออยากทานแกงที่แบบน้ำไม่ค่อยข้นเท่าไหร่ค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะ คือคลิปนี้อาหารชนิดนี้เหมาะสำหรับคนที่ทานมังสวิรัติด้วยค่ะ เพราะว่าไม่มีเนื้อสัตว์เลยค่ะเพื่อนๆ ยกเว้นน้ำปลาร้าที่เราใช้ในการปรุงรสเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นคนทานมังสวิรัติก็สามารถทานแกงเห็ดห้าอย่างนี้ได้ด้วยค่ะ และก่อนจากกันเช่นเดิมนะคะ เราจะลากันด้วยคำคมเกี่ยวกับการลดน้ำหนักค่ะเพื่อนๆ Weight loss is like driving. If you ever veer off the road, just make a U-turn and head back in the right direction. การลดน้ำหนักก็เป็นเหมือนการขับรถนะคะเพื่อนๆ ถ้าหันเหออกจากนอกเส้นทางเมื่อไหร่ ก็แค่กลับรถและหันหน้าเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้องค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ